กลายเป็นเหตุการณ์สุดช็อกกลางงานแฟนมิทติ้ง Under the Castle ที่จัดขึ้นณ เอ็มสเฟียร์ เมื่อศิลปินระดับโลกแจ็คสันหวัง ต้องเจอกับเหตุไม่คาดฝัน หลังมีหญิงสาวรายหนึ่ง บุกเข้ามาใกล้ตัว และหยิกแก้มเขาอย่างแรงต่อหน้าผู้คนจำนวนมากทำเอาแจ็คสันถึงกับหน้าเสีย ยกมือขึ้นจับแก้มด้วยสีหน้าตกใจและเจ็บปวด บรรยากาศในงานที่เต็มไปด้วยความสนุก ถูกเปลี่ยนเป็นความตึงเครียดในทันที การรักษาความปลอดภัย รีบเข้าควบคุมสถานการณ์ และเชิญหญิงสาวออกจากพื้นที่ทันที ท่ามกลางเสียงตกใจของแฟนคลับที่อยู่ในงาน แต่เรื่องไม่จบแค่นั้น เมื่อคลิปต่อมาปรากฏในโลกออนไลน์ เป็นจังหวะที่แฟนคลับบางราย พุ่งเข้าไปหยิกแก้มเอาคืนหญิงสาวคนดังกล่าว ก่อนที่เธอจะตะโกนเสียงดังว่า มาหยิกกูทำไม กูแชทกับแจ็คสันมาสามปี ผัวกูดูหลักฐานไหม ทำให้คลิปดังกล่าวกลายเป็นไวรัลทันทีในโซเชียล แฟนคลับทั่วโลกต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก จวกพฤติกรรมของหญิงสาวรายนี้ว่าไม่ให้เกียรติศิลปิน และอาจเข้าข่ายคุกคามทางร่างกาย ขณะที่อีกหลายคนแสดงความเห็นว่าการอ้างว่าแชทกับศิลปิน เป็นเรื่องที่ต้องพิสูจน์ เพราะไม่มีหลักฐานใด ๆ รองรับ ขณะเดียวกันแจ็คสันหวังยังคงรักษามารยาทอย่างมืออาชีพ ไม่ตอบโต้ใด ๆ และเดินหน้างานต่อด้วยรอยยิ้ม เรียกเสียงชื่นชมจากแฟนคลับจำนวนมาก ที่ยกให้เขาเป็นสุภาพบุรุษตัวจริง